สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนจ้า สบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน มาเด้อพี่น้องเอฟซีมาเก็บเห็ดผึ้งหวานนำกันจ้า มื้อนี้มาป่าเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ป่าเก่าแต่ว่าอันหม่องนี้บ่ได้มาสองมื้อแล้วเนาะจ้า เห็ดสองมื้อ <laughs> มาแม่นมีคนเขามาเก็บอยู่บ่มีจ้าพี่น้อง อันคือว่าล่ะ ถ้าเป็นวันธรรมดานี่ก็จะบ่ค่อยมีคนเนาะจ้ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะหลาย เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มจ้าพี่น้อง กำลังออกจ้า เห็ดอันนี้จ้ะ งามๆนี่ นำกัน ผึ้งหวาน ค่ะ น้อย เห็ดผึ้งหวานอ้อๆจ้าพี่น้อง ฝนคือจังสิตกลิ้นนี่แหละจ้าพี่น้อง ต้องฟ้าวเก็บแล้วจ้ะ โอ้ย งามเนาะจ้ะ สองดอก เห็ดอันนี้พี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ เฮ้ย ปูนะ เห็ดมันปูนี่บ่หลายดอกพี่น้อง แต่ว่าดอกงามงามจ้ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาเนยจ้านี่ ผึ้งขาเนย กินได้เด้อจ้าเด้อ คือมีดอกหนึ่ง เหลืองๆนี่จ้ะ เดินมาเจอเห็ดถ่าน ดอกอ่อนๆเลยจ้ะ จ้า ป๊าด หมู่นี่แหมพี่น้อง โอ้ แมงแล้วจ้า ออกเป็นหมู่เลยอันนี้ ออกเป็นกอเลยอันนี้ เอ้า ตอนนี้อันเห็ดถ่านออก สิได้พาพี่น้องเอฟซีไปหาเก็บเห็ดถ่านแล้วจ้ะ นี่เห็ดก่อนี่ อันป่าเห็ดถ่านนี่แม่จ้าพี่น้อง เขาออกหลายอีหลีเด้ หม่องเดียวเด้พี่น้อง เห็ดอันนี้ออกหลายหลายพี่น้อง มึงเนี่ย ว่า จ้า ป้ายุก็บ่กล้าเก็บจ้าพี่น้อง บ่กล้ากิน ถ้าแม่นเห็ดไข่เห็ดหน้าแลนี่เก็บอยู่จ้า มึง มึงนะ มึงออกเป็นหมู่ เพิ่น ป๊าด มึงพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งแน่ นี่ พี่น้องนะ นี่ถ้าแม่นเห็ดนี่ เห็ดก่อ เห็ดหน้าแลนี่ เก็บอยู่จ้านี่ นี่เห็ดแบบ เก็บ เก็บ โอ้ย งามเลย เห็ดรู้สึกว่าสิบ่ค่อยมีแมงแล้วจ้าตอนนี้ ตอนเก็บอันเห็ดผึ้งหัวดำหลายๆ นั่น เก็บไปดอกงามๆ แม่พี่น้องเอ้ย พอตาไปตัดขาดีๆ ออก โอ้ย หนอนหลาย แฝด ปื๊ด เห็ดไข่มุก ถ้าดอกตุ่มๆ ยังสิเอาอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดหลายหลายเขาอันบานแล้วจ้ะ ยายาบ่แม่น อีกคม ผู้หาเห็ดไว้ถ่าก็เอิ้นเอา เอิ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ไป
Eine nehmen, hier, den da. Und dann gehst du da rüber, holst du die vier und ich guck da hin in der Zeit.
อ่ะ Begrüßen FC erstmal.
สวัสดีครับ
มาหยัง
ไม่เก็บเห็ดครับ Lass das mal stehen, wir nehmen nur Stein.
โอ้
Das sind untergefüllt und so ein Scheiß.
โอ้ จ้ะพี่น้อง หาเห็ดไว้ถ่า โอ้ย งามเนาะจ้ะ ดอกเก็บเมื่อกี้จ้ะพี่น้องเลย ตัดขา โอ้ ขาขาวงามเลยจ้ะ นี่ก็งามสวยๆจ้ะ ใกล้ๆกันมา เห็ดบานเยอะเลยจ้ะ เห็ดบานเยอะเลย
ป่านี่สิอยู่บ่ไกลปานใด ทางถนนปานใดจ้ะพี่น้อง บ่ไกลหม่องจอดรถแหมจ้ะ อันป่าที่ไปเก็บเห็ดผึ้งหัวดำนั่นไกลอีหลีเด้จ้ะพี่น้อง ต้องเดินเข้าไปลึกนะจ้ะ 4-5 กิโลพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เดินเข้าป่านั่นนะจ้ะ ป่านี่ไคอยู่ แต่ว่าป่านี่คันเฮาอัน จั่งใดล่ะ คันบ่ทันได้มีคนมาเก็บ เฮาก็พอได้เก็บอยู่จ้ะ แต่ว่าถ้า
หมูป่าหลายแถวนี้จ้ะ เบิ่งดุดไว้ หมูป่าดุดไว้ถ่าแล้ว โอ้ ตุปุติปิ ตาฮักนะจ้ะ โอ้ย หมูป่าดุดไว้หมดละ โอ้ย โอ้ย มันสิได้แต่ดอกติพี่น้อง แมงเหรอจ้ะ ได้แต่ดอกจ้ะ มื้อนี้ได้แต่เห็ดอันบานๆ โอ้ จ้ะพี่น้อง เห็ดบานเยอะเลยจ้ะ เอ้า ดอก นี่ดอกสองดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง ป่านี่เห็ดผึ้งหัวดำออกอยู่แม่จ้าพี่น้องเบิ่ง ดอกนี้ได้บ่ ป้าอยู่นึกว่าแม่นอันป่านี่บ่ออกเห็ดอันนี้ ได้อยู่จ้ะนี่ ดอกนี้ เอาไว้จ้ะ ก่อน ไปต่อ เจอเห็ดถ่านอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาอันให้พี่น้อง นี่ อ่อนอยู่จ้ะ เดี๋ยวป้าอยู่สิเอานะจ้ะ อุ๊ย เห็ดก่อนี่ต้องจับค่อยๆจ้ะ บ่ซั้นเขาสิอัน ดอกนี้ได้บ่ ดอกเมื่อกี้แม่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ โอ้ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะนี่ เดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดแกงเห็ดรวมนะจ๊ะ มาแป๊บเดียวจ้ะพี่น้อง บัดนี้อัน สิเข้าบ้านแล้วจ้า พอแล้ว ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด คลิปหน้าสิมาแกงเห็ดรวม เห็ดที่เก็บมาละจ้า ให้พี่น้องเอฟซีชม แล้วก็สิมาชิมว่าเห็ดต่างๆนี่สิมีรสชาติแบบใดนะจ้า รอชมคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า